สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ เราจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับโครงการรัฐบาลอะไรมาฝากกันครม.อนุมัติเพิ่มวงเงิน 4 มาตรการลดค่าครองชีพ บัตรสวัสดิการ กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ คนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้ โดยมติครม.ที่ผ่านมานะคะ อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมรวมกว่า 50,000 ล้านบาทเลยค่ะ เพื่อส่งเสริม 4 มาตรการการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนทุกกลุ่มอย่างทั่วถึง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ โครงการแรกนะคะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ระยะที่ 3 ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก 300 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะ ตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้นะคะ รวมเป็น 500 บาทต่อเดือน โครงการที่ 2 นะคะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษค่ะ ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก 300 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 2 เดือนเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้นะคะ รวมเป็น 500 บาทต่อเดือน โครงการที่ 3 นะคะ โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ค่ะ เพิ่มวงเงินสนับสนุนค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าและบริการอีก 1,500 บาทต่อเดือน โดยสามารถใช้จ่ายได้ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะคะ โครงการที่ 4 ค่ะที่มีมติครม.อนุมัตินะคะ ก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โดยปรับหลักเกณฑ์การคำนวณรับ e-voucher ได้สูงสุดถึง 1 บาทต่อคน จากเดิมไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ค่ะจำนวน 1 ล้านสิทธิ์เลยทีเดียว จบไปแล้วนะคะกับ 4 โครงการที่ครม.มีมติอนุมัติเพิ่มวงเงิน บัตรสวัสดิการ กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ คนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าเราจะมีข่าวดีๆอะไรเกี่ยวกับโครงการรัฐบาลมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ